ใครโทรมาเอามาดึโากโทรน l โทรฮัลโหลโลโทรมาโมาพวกมึงอยู่ใส่อยู่บนหัวโพลแคมบ้านไปหากูเดียวนี่กูมีงานให้พวกมึงเห็ดไปหามึงเห็เงังเอาแล้วบักอันนี้มึงเวาวกับไพรเดียวนี่โซตีกูลั่นปาก ตกลงหัวหน้าจะเห็นยังกูสิให้พวกมึงไปหลักไข่ไก่เมือแหลงอเคโอเคอเคุยหัวหน้าเออทำนี่ไปไปเฮาหน้ากัน มาแล้วนะโอ,อพวกมึงมาก็ดีเลยกูมีเวียกให้พวกมึงเห็ดเวียกยังไานะชีให้มึงไปฆ่าคนเป็นบาแล้านะให้กูชงคนไปฆ่าคนบแมนกูชีให้พวกชูไปรักไข่ไก่ <c oughs> กูชีวางแพนให้พวกมึง tam ừ. Ok ok nè. Ok. ไป. tham tam plan. Bưng tam vô Xong xì xèo À xì si đen xèo À xì khao đó xèo Xì đen Xì si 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 khao Xì đen Xì Xì đen Áo đen cả đen à. Chúng xài bình nó xèo đó Tiếp vào song nuôi đó Xài thông xèo Bye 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 ไอ้นีเดียวจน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 รักใคร่ๆจนรักใคร่แล้ว oh, <no. S 1> โอ้นอจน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 รักแล้วใข่ไก่ตัวรักแล้ว,ลวสองหน่วยเสียง นี่ผมมีเวียอยังบอหลักไข่ไก่นี่เฮ้ยไปบอกบอ่บอกระซซบ้านก่อน bỏ cái sao, bỏ cái sao bàn vô hơn bỏ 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 thay cho nằm thay hôn bò thôi cô nữa lại đi mi nhắn mi nhắn cho mà, mà được cái sau thế cô mi việc là chẳng phải hả cô mi việc nhá Cưng mà bao hơn mà นั่งๆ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 นั่ได้อ่ะสอยดีบ่สอยดีนะบอสบายแล้วเขาลักไก่นีเบียดลเด็กน้อยรักไก่กันแต่เมื่อวานนี่อ่าคือบมบอกแ่เมื่อวานนี้บอกแล้วโต๊ะห้ามห้ามบ้าฝออะเอาอาจะว่ายบ่โตไก่พวกมันเอาไปขายอ่าส่วนค้อไก่พวกมันเอาไปเผาอ่ามึงก็ะหูเลยนี่ ยังกูว่าวยอกมึงชื่อชื่อบักอันนี้ว่าวตุทุกตัวแดดที่ว่าวมานี่อยากให้มึงไปกดก้าบอนเกิดเหตุรถต่ำว่ามันลอยบักห่าบอมันบังชนหลักใคร่ๆไปกูจะเอาเบื้มก่อนจดบันทึกไว้บันทึกรายวันว่าลงแล้วบักห่าเนี่ยไอ้เบื้มมาจะเอาเบื้มก่อน ไปน้อนามา đây กลับทั้บ่แต่ละมือนี่เนาะจนา่าไแท้โตหไได้ไปบกโอ้ถบ่เขาไปได้ลักไปดีเนาะบ่แล้วโอ้มอนี่ไคกนุยก็ไปบอกระสไปด้แ่โนบนี่บอนี่นะ ใหลดใครใกล้ช่องโตชื่อชื่อให้บกชอใครใกล้ชื่อใครใกล้ช่องโตเอาช่โตกระชืได้ช่อโตคู่มีช่องชี้โอเคให้ใกล้ตมีช่องชี้บอกมีช่องชี้เอาแล้วต้องลงบอลได้แค่ไหนเขาหลักนี่บอนนี่เขาหลักนี่บอันี่แหละแมนเขาหลักในนี่บอันนี่แหละเขาหลักอะไรใคือมันยังหาหน่วย ห้าน่วยเจ็ดน่วยเขาลักที่สองสองน่้ยโอเคเขาหลักสองน่วยชมือเนี่เนาะชินมือเไทูเฮาเป็นกบปอกนัวเม่อยแล้วข้มมไปจนไรกอดเอ้าเป็นปอกราอะไรวยตอนนี้จะได้ปอกรามีเบ้าแทบ่ะหวยกม่แล้วนี่ตามคอยกดกาบงนี่โจนนี่ ประมาณสองหรือว่าสามคนประมาณนี้แหละกูก็ชงชายคือกันแต่เดี๋ยวนี้กูเห็นยังบ่อไอ้กูยังมีหลักฐานมัดใจพวกมันอ๋อโอเคโอเคสิาพัพวกมันคือเจ้ยขาวว้าวมันลำบุญลอยมอนี่สิาพัได้บ่คนนะได้ได้หลักฐานมาที่พวกมันจนใส่ออกตัวเา้ายนี่ผิดกฎหมาย

ออกมาบึงดูว่ารักสองหน่วยก็เอาไรห,หน่วยตายในใดบักอันนี้แอลช่องหน่วยกูจะเอาหมดยันโควิดนามึงฮู้เบอร์โควิดนาอยู่ไข่ไก่กูฮู้เอ้ยเบอ่งขาวบอกแม่นแนวนั้นชูบะฮู้ไข่ไก่แห้งขาพยาธิโควิดนา đâm về lốt vô sau vô Họ vào lương khay cây heo đi qua qua chỉ hết nơi đây

เซตาสัตนี่เห็นแล้วโจนลักไกลๆสามคนนี่เนี่ยไี้ชื่อสามคนเนี่ฮูบอกหูมูฮูแล้วมึงบอกกูชื่ออะไรชื่อฮอนามันบักลีเวอร์บักลีเวอร์ลูกน้องสองคนชื่ออะไรชื่อหัวดากับฮูคีมันยังชื่อคู่ตลกเลย อ้าวพวกนี้พวกทีหลักแบบนี้รอ่ะเบิงจดบันทึกก่อนบันทึกชื่อไว้เลยสบายกว่าม่มือน่ะชีมียังก็เขาประสานกันเดแนี้หอเลเ่อมื่ออเมือมือเมเลยจะมี่มเมื่อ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 เอเเนี่่่แว่นบ่่